สมาธิเสียงนำโดยโค้ชนาตาลี ขอให้คุณหาที่นั่งให้สบาย คุณจะนั่งหลังตรงหรือจะนอนทำสมาธิก็ได้ เมื่อพร้อมแล้ว ให้หายใจเข้าลึกๆทางจมูก แล้วหายใจออก จะหายใจออกทางจมูกหรือทางปากก็ได้ ในกรณีที่คุณกำลังทำสมาธิแบบนี้ แล้วหายใจเข้าลึกๆครั้งที่สอง หายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าครั้งที่สามลึกๆ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ เวลาที่คุณหายใจเข้าให้ไล่ลมปราณจากก้นกบจักระที่หนึ่ง ขึ้นมาเรื่อยๆให้จินตนาการเหมือน สายน้ำที่ไหลจากก้นกบขึ้นมาจนกระทั่งถึงบริเวณกลางหน้าผากที่ต่อมไพเนียลของคุณ แล้วกั้นหายใจไว้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกอย่างช้าๆ relax ที่หัวไหล่ เอาหัวไหล่ลง ครั้งที่สอง หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ ไล่ขึ้นมาจากจักระที่หนึ่งที่ก้นกบของคุณขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งที่ต่อมไพเนียล กลั้นหายใจ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกอย่างช้าๆ relax หัวไหล่ ครั้งที่สาม หายใจเข้าลึกๆให้สุด ไล่ขึ้นมา จากก้นกบจนกระทั่งถึง ตรงกลางหน้าผาก กลั้นไว้ เพ่งไปที่ต่อมไพเนียลของคุณ กลั้นไว้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกช้าๆผ่อนคลายร่างกาย คุณเป็นคนที่มีค่า มีความสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้ประสบความสำเร็จได้ จงหายใจเข้าอย่างช้าๆอีกครั้ง แล้วหายใจออกช้าๆ ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เรียกพลังในตัวคุณ เรียกพลังในตัวคุณกลับคืนมา พลังนี้ที่คุณได้หยิบยื่นให้กับคนอื่นไป จงเรียกพลังนั้นกลับคืนมา หายใจเข้า หายใจออก จงดึงสติของคุณกลับคืนมา ปลดปล่อยความทุกข์ความเจ็บปวดออกไป ปลดปล่อยออกไปจากใจของคุณ ตอนนี้และเดี๋ยวนี้ หายใจเข้า หายใจออก คุณเป็นคนมีความสามารถทุกอย่าง คุณมีความพร้อมทุกอย่าง มีความพร้อมที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ต่อไปนี้ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า คุณจะเริ่มเป็นคนใหม่ เป็นคนที่คุณอยากจะเป็น เป็นเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็น แล้วตอนนี้ให้สังเกตร่างกายของคุณ ว่าคุณผ่อนคลายแค่ไหน จงผ่อนคลายให้ลึก ลึกลงไปอีก หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกอย่างช้าๆ จงผ่อนคลาย เอาจิตมาไว้ที่บนหัวของคุณ ผ่อนคลายที่กระหม่อม ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่คิ้ว ผ่อนคลายที่ใบหน้า ผ่อนคลายที่มุมปาก ผ่อนคลายที่หัวไหล่ ผ่อนคลายที่แขน ผ่อนคลายที่หน้าท้อง ผ่อนคลายลงไปที่ตรงขาของคุณ ผ่อนคลายที่หน้าแข้ง ผ่อนคลายลงไปกล้ามเนื้อจนไปถึงเท้าของคุณ นิ้วเท้าไม่งอ หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ เป็นปกติธรรมดา แล้วขอให้คุณจินตนาการว่ามีแสงเป็นแสงดวงกลมๆอยู่บนหัวของคุณ แสงนี้เต็มไปด้วยสีสันแห่งความฝันของคุณ แสงนี้เป็นตัวแทนของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาลนี้ ทุกสิ่งที่คุณจินตนาการ มันจะเกิดขึ้นมาเป็นความจริง ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อแบบนั้น ขอให้รู้สึกสัมผัสถึงความอบอุ่นของแสงนี้กำลังอาบลงมาจากข้างบนหัวที่จักระคราวจักระของคุณ แสงนั้นลงมาที่ตัวคุณ แล้วแสงนี้กำลังส่องลงมา จากหน้าผากลงมาที่ตัว ลงไปที่ร่างกาย ลงไปถึงขา ลงไปถึงที่เท้าของคุณ ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณกำลังได้สัมผัสถึงแสงนี้ เป็นแสงที่บริสุทธิ์ เต็มไปด้วยพลังงาน เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความสามารถ และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่แสงนี้กำลังส่องลงมาที่ตัวคุณ ให้จินตนาการว่า ชีวิตนี้คุณฝันอยากจะทำอะไร ขอให้จินตนาการชีวิตของคุณว่าสิ่งนั้นมันกำลังเกิดตอนนี้แล้ว ภาพนั้นเป็นภาพที่คุณอยู่ที่ไหน ขอให้มองเห็นตัวเองให้ชัดเจน คุณกำลังอยู่กับใคร อยู่ที่ไหน คุณแต่งตัวอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไร คุณได้สัมผัสอะไร คุณได้กลิ่นไหม ได้ยินเสียงไหม แล้วคุณรู้สึกถึงความสนุกสนาน ความสุขที่สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ ภาพนั้นที่คุณเห็น คุณสัมผัสได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจินตนาการภาพนั้น มันกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ คุณเห็นภาพนั้น มันเป็นภาพที่สมจริงอย่างมาก แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ คุณกำลังสงสัยว่าคุณกำลังอยู่ในระหว่างสองโลก มันจะเป็นจริงได้หรือไม่ ตอนนี้ขอให้คุณกลับมาดูความเป็นจริง ความเป็นจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในโลกของปัจจุบันนี้ ขอให้คุณตรวจสอบดู ในชีวิตของคุณ ว่ามีอะไรที่เป็นตัวบล็อกทำให้คุณไม่สามารถสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงได้ อะไรที่มาสกัดกั้นความเชื่อของคุณ ขอให้คุณจงเชื่อว่าทุกอย่างที่คุณคิดมันจะต้องเป็นไปได้ คุณเชื่ออะไรแล้วคุณจะสร้างฝันให้เป็นจริงนั้น คุณทำได้หรือไม่ คุณเป็นผู้เลือก แล้วคุณจะเลือกโลกในความฝันของคุณใช่หรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าใช่ จงกำจัดความกลัวต่างๆที่มาบล็อกความเชื่อของคุณ จงปลดปล่อยความกลัวของคุณออกไปให้หมด หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ ตอนนี้คุณมีอิสรภาพ คุณมี free will คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลาย แล้วคุณมีความรู้สึกภูมิใจ คุณรู้สึกถึงพลังในตัวคุณ พลังที่เพิ่มอย่างมหาศาล คุณสัมผัสได้ สัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนใหม่ เป็นคนที่คุณอยากจะเป็น หายใจเข้าทางจมูกอีกครั้ง แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ คุณรู้สึกถึงสิ่งนั้น สิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น ตอนนี้มันกลายเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปได้ มันเกิดขึ้นจริงๆ คุณรู้สึกได้ คุณสัมผัสได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณทำมันได้จริงๆ ตอนนี้คุณมีความสุขที่สุด แล้วตอนนี้คุณก็ได้รับพลังงานจากประตูมิติ คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น Conscious ของคุณ ตอนนี้ได้ยกระดับอัปเกรดให้สูงขึ้นแล้ว ยินดีด้วยนะคะ เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว โค้ชนาตาลีจะนับถอยหลังจากห้าถึงหนึ่ง ห้า สี่ สาม ก่อนที่คุณจะลืมตา คุณบอกตัวเองว่า คุณลืมตามาอยู่ในโลกปัจจุบัน คุณเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยพลัง คุณมีสุขภาพที่ perfect สมบูรณ์ สอง หนึ่ง ลืมตาได้แล้วค่ะ ขอให้คุณโอบกอดตัวเอง เต็มไปด้วยความรัก คุณจะมีสุขภาพที่ดี เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยพลังและความสามารถ ที่ไม่มีขีดจำกัด ยินดีด้วยนะคะ